เพื่อนๆเคยสงสัยกันหรือไม่ครับว่าทำไม Consumer Unit มาตรฐานถึงให้เดินสาย Main Neutral มาต่อกับ Ground Bar และในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาลองทำการทดสอบแบบง่ายๆกับข้อดีของการต่อสายตามมาตรฐานแบบนี้ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูวิธีการเดินสาย Consumer Unit ดินไท Main RCBO ที่รับไฟมาจากมิเตอร์ของการไฟฟ้ากันก่อนนะครับ โดยสายเฟสนะครับก็จะเดินสายจากมิเตอร์ไฟฟ้ามายังขั้วในหมายเลขหนึ่งด้านไฟเข้าของ RCBO ครับ ต่อไปนะครับก็จะใช้ busbar link เชื่อมต่อจากขั้วในหมายเลขสองด้านไฟออกของ RCBO ไปยังเบรกเกอร์ย่อยทุกตัวครับ ส่วนสาย main นิวทรัลนะครับก็จะเดินสายจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาต่อเข้ากับ ground bar ก่อน แล้วจึงเดินสายนิวทรัลนะครับออกจาก ground bar ไปยังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ RCBO ครับ ที่ขั้ว N ทางด้านไฟออกของ RCBO นะครับแล้วก็จะเดินสายนิวทรัลไปต่อกับ neutral bar ครับ ที่ ground bar นะครับมาตรฐานก็จะให้เดินสายต่อหลักดินจาก ground bar ไปต่อกับแท่งหลักดินที่ได้มาตรฐานครับ และนี่นะครับก็คือการต่อสายตามมาตรฐานในปัจจุบันที่กำหนดให้สาย main นิวทรัลนั้นจะต้องเชื่อมต่อลงดินก่อนเข้า main เบรกเกอร์หลักเพื่อตรึงแรงดันของสายนิวทรัลให้เทียบกับดินครับ เมื่อเราต่อสายไฟฟ้าวงจรย่อยต่างๆเรียบร้อยแล้วเปิดเบรกเกอร์และทำการจ่ายไฟเราก็จะใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติครับ แล้วถ้าผมจำลองการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้สาย main นิวทรัลนั้นหลุดหรือขาดก็เท่ากับสาย main นิวทรัลในเส้นนี้ขาดไปด้วยครับ ผมจะทำการทดสอบดูนะครับว่าเราจะใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ตามปกติอยู่หรือไม่หากสาย main นิวทรัลนั้นขาดอยู่ครับ จากการทดสอบนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหลอดไฟนั้นสว่างแสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรายังใช้งานได้ตามปกติอยู่ครับ ลองไล่สายวงจรดูนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านสายเฟสนะครับ ผ่านมายัง RCBO ไปยังเบรกเกอร์ลูกย่อยครับ และออกจากเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ มาที่โหลด ออกจากโหลดนะครับ ไปยัง neutral bar และออกจาก neutral bar นะครับ ไปยังขั้ว N ของ RCBO และออกจาก RCBO นะครับ มายังกราวด์บาร์ครับ ถึงกราวด์บาร์ที่จุดนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลกลับผ่านทางสายเมนนิวทรัลไม่ได้ เพราะสายไฟฟ้านั้นขาดอยู่ครับ กระแสไฟฟ้าจึงไหลผ่านทางหลักดินแทนครับ นั่นก็หมายความว่าเคสนี้นะครับ หลักดินจะทำหน้าที่แทนสายเมนนิวทรัลนะครับ ดังนั้นหากเราติดตั้งระบบหลักดินที่ได้มาตรฐาน วัดค่าความต้านทานการต่อลงดินได้ค่าตามที่มาตรฐานกำหนด คือต่ำกว่า ห้า โอห์ม ก็จะช่วยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราไม่พังเสียหายครับ ลองวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสเทียบกับนิวทรัลนะครับ วัดแรงดันไฟฟ้าได้ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ครับ และลองวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างเฟสเทียบกับดินนะครับ วัดแรงดันไฟฟ้าได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแรงดันไฟฟ้าปกตินะครับ จากการทดสอบนี้แสดงให้เห็นว่าการต่อสายแบบมาตรฐาน และการทำระบบหลักดินที่ดี จะช่วยให้แรงดันไฟฟ้าในบ้านของเรานั้นปกติ ป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเสียหายจากการที่สายเมนนิวทรัลขาดครับ อีกการทดสอบหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้เปรียบเสมือนเป็นนิ้วมือของคน ที่ไปสัมผัสโดนตัวนำของสายเฟสที่ฉนวนของสายนั้นเกิดชำรุดอยู่ เราจะมาลองทดสอบดูครับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ตัวนี้จะตัดวงจรได้หรือไม่ หากสายเมนนิวทรัลนั้นขาดอยู่ครับ จากการทดสอบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูด เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะตัดวงจรได้ แม้สายเมนนิวทรัลจะขาดอยู่ครับ จากการทดสอบนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าการต่อสายแบบมาตรฐานและการทำระบบหลักดินที่ดี แม้สายเมนนิวทรัลขาด เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วยังสามารถทำงานได้เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าดูดครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามและสั่งสินค้าได้จากรายละเอียดตัวแทนจำหน่ายที่ผมวางลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ